วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะ ญาติโยมจะมาฟังธรรมนะ ในโครงการปลูกบ้านในใจ เสกให้ถึงธรรม นั้นนิมนต์พระอาจารย์กฤษ อาคาปัญโยนะ มาถ่ายทอด ธรรมะนะ ท่านคงเดินมาตั้งแต่เดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะ เคยมา บรรยายให้วัดวังหินอยู่ ในช่วงเทลูกนิมิตนะ ฝังลูกนิมิตใหม่ๆช่วงโน้นนะ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวง พ่อทูล นะขิปปะ ขิปปะปัญโยนะ ท่านก็ ก่อนทำงานอยู่สหรัฐนะ เวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นิมนต์ หลวงพ่อทูลไปบรรยายที่สหรัฐนั้นก็ พระอาจารย์กิตท่านก็ ทำงานอยู่ที่โน่นนะ มีโอกาสได้ต้อนรับ ถวายการต้อนรับหลวงพ่อ ต่างๆคณะญาติโยม จนท่านได้ มาบวชนะ มาบวชแล้วก็ อยู่ที่จังหวัดตรังนะใครจะมาลงชื่อ สมัครมานี่ก็ยี่สิบกว่าคนแล้วนะ แล้วก็บอกินหน้างาน ใครจะมาฟังธรรมก็มาช่วงนั้น เพราะว่าช่วงนั้นก็จะมีเททองหล่อพระประธานศาลาปฏิบัติธรรมที่นี่ด้วยนะ นายแพทย์ยิ่งพันธ์ธาราวัชรศาสตร์ ประธาน เททอง หล่อพระพุทธเจ้าองค์ประถมนะ หน้าตักหกสิบนิ้ว สูงก็สามเมตรสามเมตรกว่าๆนะ ยี่สิบสี่เนาะ ติดตาม ตารางงานอะไรในเพจนะ ซึ่งก็การงานต่างๆนั้นก็ ทำไปนะ ในส่วนของ ทานามัยบุญอันสำเร็จจากการให้ทาน ศีลมัยบุญอันสำเร็จจากการรักษาศีลหรือว่าภาวนามัย บุญอันสำเร็จจากการเจริญภาวนา สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งสำคัญในชีวิตเรานะ เป็นเหมือนกับ วีซ่าเนาะในการเดินทาง เรามีวีซ่าเรามีพาสปอร์ตในการเดินทางกัน มากน้อยแค่ไหนมากน้อยขนาดไหน นี่ก็เหมือนกัน สองวันที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องของ การดำเนินชีวิตนะ การที่เราเห็นเห็นถูกนะ เห็นถูกคิดถูกนะ ในเรื่องของ ปัญญา มาเป็นหลักแรก ในการที่เราเห็นถูก คิดถูกก็พาให้เรานั้นคลายจากความทุกข์ได้นะ นั้นถ้าใจเราดีนะ ใจเราดีใจเราเริ่มต้นดีอย่างนี้ มันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน สิ่งเร้าที่เข้ามากระทบได้นะ ไม่ว่าสิ่งเร้านั้นจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนก็ตาม ถ้าเรามีช่องว่างนะมีตัวติดเบรก ให้แก่ อารมณ์เราได้เนี่ย มันก็จะเป็นการที่ให้เรานั้นได้ รู้จักมองเห็นปัญหานั้นที่มันเกิดขึ้นนะ ปัญหาต่างๆสิ่งเร้าต่างๆที่มันผ่านเข้ามากระทบอย่างนี้ เราก็ต้อง หยุดดูมันนะศึกษาเรียนรู้มันก่อน ก่อนที่เราจะสนอง สิ่งเร้านั้นๆไป เกิดเป็นความช่องว่าง เกิดเป็นความ รู้จักติดเบรกนะให้แก่ตนเองนั่นแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรมีนะ เพราะว่า โลก มันเกิดจากจิตนะ โลกนั้นจิตพาไป ช่วงไหนที่คนมีความโกรธเยอะๆโกรธมากๆโลกก็จะรู้สึกว่าร้อน นะ หรือว่าช่วงไหน คนมีความโลภมากๆอย่างนี้นะ โลกก็จะไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่หรอก นั้นนี่เราก็รักษา โรค โรคภายในของเรากับจิตใจของเรานี่แหละ ถ้ามันมีความเห็นถูก เห็นว่าอะไรมันคือทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นการดับทุกข์อะไรเป็นทางแห่งการดับทุกข์มาเนี่ย มันก็ทำให้เรานั้นอยู่ง่ายละ ถ้าเราเห็นแต่สุขเห็นแต่เที่ยง เห็นแต่ตัวแต่ตนแต่ตัวฉันของฉันเนี่ยมีความเอารัดเอาเปรียบกัน มันก็ เริ่มโลกแคบละ โลกมันก็จะไม่กว้างไม่น่าอยู่ ไม่สงบไม่ร่มเย็นละทีนี้ แต่เรารู้เหตุมันก่อน เหตุอย่างนี้ผลอย่างนี้เกิดขึ้นมันก็จะ ได้ เข้าใจโลกขึ้นมา ถ้าเรามีความคิดเหมือนกัน คิดในการออกจากกาม คิดในความไม่เบียดเบียนคิดในความไม่ พยาบาทมุ่งร้ายปองร้าย อาฆาตมาตร้ายห้ำหั่นประหัตประหารกันอย่างนี้ นี่ก็เรียกว่าเป็นการ คิด ที่มันถูกต้องนะก็คือคิดที่มันพาตัวเองออกจากทุกข์ ความคิดนี่มันสำคัญนะ อ่า มันพาให้เราออกจากความทุกข์ได้ในความคิดของเรา คนเรานี่ทุกข์ก็เพราะความคิด เพราะว่าคิดผิด จะมีความสุขเบื้องต้นได้ก็ด้วยความคิดเหมือนกัน นั้นถ้าเราคิดถูกขึ้นมา นั้นหลักของมรรคเนี่ยจึงมาเป็นเบื้องต้นเลย ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะ เมื่อเรามีความเห็นถูกมีความคิดถูกขึ้นมาละ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องใช้ ในการ อยู่กับโลกนะอยู่กับ สงสารอยู่กับชาวบ้าน อยู่กับชาวเมืองนี่ก็คือเรื่องของคำพูดละทีนี้ ท่านใช้คำว่าสัมมาวาจานะ สัมมาสัมมาเนี่ยที่พูดไปแล้วเนี่ยแปลว่า ความถูกต้อง นะความพอดี ความที่มันเป็นทางสายกลางเนี่ย งั้นเขาเรียกว่าสัมมานะ สัมมาวาจาเนี่ยมันคืออะไรนะ สัมมาวาจามันเป็นยังไง สัมมาวาจาก็คือตัวที่ ใช้ที่ เวลาที่เราติดต่อ พูดคุยสื่อสารกับคนอื่นนี่แหละ มันเป็นคำพูด ที่เรานั้นนะไม่ ประกอบด้วยการเบียดเบียนนะ มันก็เริ่มจากใจที่มันไม่เบียดเบียนนี่แหละนะ ถ้าใจเราไม่เบียดเบียน วาจาเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น แม้ว่าจะมีอะไรมีสิ่งเร้าผ่านเข้ามากระทบ อะไรก็ตามเนี่ยเราก็พยายามที่จะมีช่องว่างไว้ ไม่ให้เครื่องเร้าเสียงเรานั้นมันออกไปสู่ภายนอก มันกระทบกระเทือนแต่ภายในใจเรานี่แหละนะ แต่ว่าวาจานั้นมันรักษาไว้ซึ่งน้ำใจ มันรักษาไว้ซึ่งความงดงาม ในการที่เรารักษาโรค นี้เราก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยกัน รักษา โลกไม่ให้มันร้อนนะ ถ้าใจเรามันเย็นปุ๊บเนี่ย วาจามันออกไปมันก็จะเย็นแล้วทีนี้ ท่านว่าอะไรนะมันก็ก็คือการที่ ไม่พูดนะงดเว้นจากการพูดเท็จ นะพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนั่นแหละ นะ พูดเท็จก็คือการไม่พูดตรงกับความจริง พูดที่มันคลาดเคลื่อนไปจากความจริงเรียกว่าพูดเท็จ เรารู้อยู่เราตั้งใจพูดผู้ฟังเข้าใจ อันนี้ก็คือครบองค์ประกอบของความ ของความเป็นเท็จละขึ้นมา นั้นถ้าเราตั้งใจอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าเราเป็นคนที่ทำลายโลกนะ อย่างต้นแรกเลยคือทำลายโลกภายในนี่แหละโลกภายในกายในใจเรา อย่างที่สองก็คือทำลายโลกภายนอกก็คือทำลายคนอื่นนะ เราไปโกหกมดเท็จกัน บางทีนี่คำพูดนี่นะมันสำคัญมากนะ บางคนนี่เสียชีพอย่าเสียสัตว์ใช่ไหม ถ้าในหัวเข็มขัดของเด็กประถมนี่ก็จะเห็น หัวเข็มขัดลูกเสือเนี่ยที่เราใช้กัน เสียชีพอย่าเสียสัตว์อย่างนี้นะอย่าเสียคำพูดอย่างนี้นะ มันสำคัญ สามีภรรยาก็ไม่โกหกกันอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกัน อย่าง อย่างอย่างงดงามอย่างสงบสุขนะ อย่างพระนี่ก็ พูดปดนะก็ต้องอาบัติปาจิตตีย์นะ ปาจิตตีย์คืออาบัติที่ทำให้ นะ ทำจิตให้ตกล่วงไปสู่ความบาปนะ ใจมันเริ่มเป็นบาปแล้วตอนนั้นถ้าเราโกหก ส่อเสียด พูดคำหยาบหรือว่าพูดเพ้อเจ้อขึ้นมา งั้นก็ต้องระมัดระวังฮะ ระมัดระวัง โดยเฉพาะ พูดเพ้อเจ้อนี่เป็นคำพูดที่รักษายากที่สุด ในศีลข้อสี่เห็นไหม ศีลข้อสี่ศีลภายนอกว่าไม่พูด งดเว้นจากการพูดโกหกใช่ไหม แต่ถ้าเป็นศีลภายในมันก็ต้องถึง ตัวสัมมาวาจาด้วย ก็คือเป็นข้อที่ <coughs> เป็นกอสซิบนะเป็นสัมผัปปราปา เป็นตัวที่พูดเพ้อเจ้อ เราจะพูดกันบ่อยเนี่ย เวลาเราหันหน้าเข้าหากันเนี่ยเราก็นินทาก็พูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด พูดกระแนะกระแหนกันละนะ ไม่เว้นแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเราเนี่ยนั่นก็ต้องระมัดระวัง คำพูดนี่แม้ว่าน้อยๆแต่ว่ามันเหมือนกับ มีดโกน นะ ชุบน้ำผึ้งนะมันก็บาดลึกกินลึกนะ คำพูดนี่มันฆ่า ตัวเองก็ได้ ฆ่าคนอื่นก็ได้นะทะเลาะเบาะแว้งกันนะมีนะบางรายนี่ ทะเลาะกับพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่ด่าว่าอะไรให้นี่ก็น้อยใจ น้อยใจก็ไปฆ่าตัวตายไปผูกคอตายไปกินยาตายอะไรอย่างนี้กระโดดตึกตายอย่างนี้ นั้นมันฆ่าคนได้ นั้นสัมมาวาจามันก็เป็นเครื่องมือรักษา โรคนะ รักษาโรคภายนอกด้วยแล้วก็รักษาโรค ภายในใจเราด้วยเนี่ย แล้วก็ภายนอกด้วยเหมือนกัน นั่นนี่แหละว่ามันเป็นพระเจ้าต้องตัดไว้แหละว่ามันเป็นสัมมานะ อ่าเป็นสัมมาวาจา งั้นเราจะพูดนี่ เราก็ต้องพูดให้มันพอดี หนึ่งคำนั้นเป็นคำจริง สองมีประโยชน์สามพูดถูกการถูกเวลาด้วย นะต้องสามครบสามองค์ประกอบสี่องค์ประกอบก็คือพูดด้วยความเมตตา นะเห็นไหมต้องครบทั้งสี่องค์ประกอบนี่นะ ถ้าคำนั้นคำจริงนะมีประโยชน์แต่ว่าไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลาแล้วก็ไม่ควรพูด พูดไปก็พลอยแต่จะพาล นะเป็นการ ทำร้ายทำลายกันอย่างนี้ หรือว่าหลักการพูดอย่างนี้นะ เขาบอกว่า พูดนี้แม้จะพูดดีขนาดไหนก็ตามนะ แต่ถ้าเราพูดล่วงเวลาไปสักวินาทีนึงเนี่ยอันนี้ก็เริ่มไม่ดีละ นะนั้นพระพุทธเจ้าเวลาท่านจะตรัสเทศสอนเนี่ยท่านก็จะดูก่อน นะคำนั้นเป็นคำจริงไหม คำจริงมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ ถูกกาลถูกเวลาไหมท่านก็จะดูก่อน นะซึ่งสำคัญมากเราก็ต้อง นะรักษาสิ่งตัวนี้ไว้นำไปประพฤติปฏิบัติ มันจะทำให้คำพูดของเราเนี่ยเป็นวาจาสิทธิ์ขึ้นมา เราจะเห็นว่าบางคนนี่เวลาพูดแล้วมีคนเชื่อฟังนะ พูดแล้วนี่น่าเชื่อถือนะ พูดแล้วลูกหลานนะ ว่านอนสอนง่ายอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะว่า เขา มีวาจาสิทธิ์นะ ก็คือมีสิทธิในวาจาตัวเอง ในคำพูดตัวเองนี่แหละมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เราก็ต้องทำตัวเองให้มันศักดิ์สิทธิ์นะ นั้นใครอยากมีวาจาสิทธิ์นี่ก็ต้อง ทำคำพูดตัวเองให้มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบางคนก็พูด นะ พูดคำไหนก็ทำตามอย่างนี้ คำพูดนี่บางทีนี่ก่อนพูดนี่เราเป็นเจ้านายมัน แต่ว่าหลังพูดนี่มันเป็นเจ้านายเรานะ เราไปแก้ไม่ได้หรอกคำพูดนี่ เราไปพูดให้กับอีกคนนึงนี่บางทีมันไปแก้ไขไม่ได้ แก้วที่มันแตกแล้วหินที่มันแตกแล้วใบไม้ที่มันขาดแล้วนี่ ย่อมที่จะไม่สามารถกลับเข้ามาต่อกันได้ติดฉันใด คำพูดที่เรา พูดออกไปนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับกระจกใจของเรานะ นะนั่นนี่ข้อนี้ก็เหมือนกันถ้าเราอยากจะร่มเย็น อยากจะมีความสุขในชีวิตเรานี่เราก็ระมัดระวัง ระมัดระวังคำพูดคำจาเรานะ อย่าให้มัน มากระทบกับบุคคลภายนอกมากเกินไปนักนี่ นะบางทีมัน ล้นออกมาข้างนอกเนี่ยนะมันก็ทำให้ โลกนี้ไม่ค่อยสงบสุขเนี่ยเกิดมาจากใจที่เรามันไม่สงบสุขนี่แหละ คนพูดมากหมายความว่ายังไงหมายความว่าก็มีโมหะเยอะ ฟุ้งซ่านเยอะพอฟุ้งซ่านมากก็พูดมากอย่างนี้ นี่เราก็ต้องระมัดระวัง นะถ้ามันจะพูดก็พูดกับตัวเองนี่แหละพูดอยู่ข้างใน มันเรียกว่าวจีสังขารนะมันปรุงแต่งพูดอยู่ภายในนี่เราก็ดูมันนะ เวลาที่มันอยากจะพูดเวลาที่มันเกิดความอยากขึ้นมานะ เราก็รับรู้แล้วก็ดูมัน ดูมันเฉยๆแต่ว่าไม่ไปทำอะไรกับมัน เป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูมันอยากจะพูดก็พูดไปอย่างนี้ นะแต่เราไม่พูดตามมัน เมื่อเรารักษาวจีสังขารรักษา วาจาของเราได้ มันก็จะไม่ส่งสื่อ ออกมาสู่โลกภายนอกนะมันก็เป็นการรักษา โลกช่วยกันรักษาโลกช่วยกันรักษาโรค ด้วยอย่างนี้นี่ก็ความงดงาม นอกจากเรามีความเห็นถูกแล้ว นะเรามีความคิดถูกเนี่ยเราก็ต้องพูดถูกด้วยทีนี้ เป็นขั้นที่เราต้องไปติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกละ อย่างข้อหนึ่งข้อสองนี่นะเห็นถูกกับคิดถูกนี่ มันก็เป็นการเพิ่มพลังให้แก่ตนเอง เมื่อมีพลังภายในมีความเห็น มี power ภายในขึ้นมาละ ต่อไปคำพูดเนี่ยมันก็ไปช่วยแล้วนะทีนี้ ช่วยโลกภายนอกช่วยบุคคลภายนอกช่วยพัฒนาศักยภาพช่วย หนุนนำ ช่วยแนะนำสิ่งต่างๆละทีนี้ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ก็ทำให้เรานั้น มีความสุขสงบร่มเย็นขึ้นมานะก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน